แต่ท่านมีแค่หน่อสองหน่ออยากจะทำให้มันเป็นสี่หน่อห้าหน่อ ห้าหน่อกลายเป็นยี่สิบหน่อนี่ทำยังไง อย่างหน่อเดียวเนี่ยไปปลูกปลูกปุ๊บมันก็ได้หน่อเดียว อยากให้ทำแบบนี้ การขยายหน่อให้มันเป็นสี่หน่อห้าหน่อทำแบบนี้นะครับ ครับ
แบ่งออกเป็นสี่ซีก
ได้สี่ซีกแล้ว ถ้าท่านผ่าปุ๊บเอาไปลงทันทีเอาไปชำทันที ตรงนี้มันยังไม่แห้ง ถ้าท่านไม่มีน้ำยาปูนขาว ไม่มีน้ำยากันเชื้อราอะไรต่างๆที่จะเอาไปแช่ ให้ท่านทิ้งตากแดดตากลมไว้เป็นชั่วโมง ถ้าท่านจะทำชำปุ๊บ เทดินลง ดินตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ดินถุงเหมือนผมนะครับ ดินหน้าดินทั่วๆไปที่ท่านกวาดเอาจอบเอาคราดกวาดกวาดมาใส่ แล้วก็แกลบดำผสมแกลบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็
ทำไมต้องผสมแกลบให้ได้เยอะที่สุด
แกลบมันช่วย ความพรุนของดินได้ดี ถ้าเป็นถุงดำหรือกระถางก็ได้หมดเลย ได้หมด แล้วท่านก็ทำแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเอาไปวางเรีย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 งไว้ลดน้ำลดน้ำ ถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นเช้าเย็นหรือวันละครั้งสองวันครั้งให้ได้ลดน้ำจนกว่าจะพ้นสี่สิบวันมันถึงจะเป็นแบบนี้ อันนี้แบบผมใส่ถุงดำเบอร์หกคูณสิบสองเป็นต้นไป